นี่ครับ รถน้องทิมจาก อะไร
ไม่ลืมไม่ลืม
จากแม่ริมนะครับ รถเด็กช่าง
ไฟ
รถเด็กช่างไฟแต่มาขับรถแว้นไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> นี่ครับ รถบกหมกสภาพเดิมๆห้าเจ็ดชักห้าประเก็นสามมิล
มิลเดียวมิลเดียว
เออประเก็นมิลเดียวประเก็นมิลเดียวแหม่ นี่นะครับ คุณพ่อ นี่นะครับสเตอร์ สเตอร์เท่าไหร่น้อง
สี่เจ็ด
สิบสี่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เล็กมากเลย รถขอบเดิม ล้อเดิม สภาพรถรวมๆแบบนี้ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันหน่อย น้องสตาร์ทที่เลยครับเต็มที่เลย
อย่าให้เซ็นเซอร์ใต้ทะเบียนไว้หน่อย
เมื่อเขาเร่งหน่อย เต็มที่เลย เนี่ย ห้าเจ็ดชักห้าใครเจอทักทายได้น้องทิมรถแม่ริมเชียงใหม่ ฝากด้วยหนึ่งคันนะครับ